ครับสวัสดีครับวันนี้ สวนเจริญพรโภคทรัพย์นะครับ ไปทำเครื่อง ขูดเปลือกอ้อยนะครับ นะ ไปใช้งานในสวนนะครับ ก็เป็นมอเตอร์ขนาด1/2นะครับ มอเตอร์1/2นะครับตุ๊กตา1นิ้วนะครับ คูเล่ตัวนี้ตอนนี้ใช้7นิ้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็น แปรงทองเหลืองนะครับสำหรับขูด นะครับ ตัวนี้ที่ขูดออกมาแล้วนะครับ เนี่ย เป็นส่วนเปลือกนะครับที่มีความแข็งนะครับก่อนที่จะเข้าไปเครื่อง เก็บน้ำอ้อยนะครับเครื่องคั้นน้ำอ้อย ก็ใช้ไฟ220โวลต์นะครับไฟ220โวลต์มีสวิตช์นะครับ เปิดปิดในการทำงาน นะครับเปิดปิดในการทำงาน เดี๋ยวผมจะสาธิตการทำงานให้ดูใช้งานยังไง นะครับ ครับมาดูการใช้งานนะครับเครื่อง ขูดเปลือกอ้อยนะครับของสวนเจริญพรโภคทรัพย์นะครับ อันนี้อ้อย ลำเล็กนะครับ ลำเล็ก ลำใหญ่ก็มี นะครับ ลำใหญ่ก็ประมาณนิ้วกว่านะครับ เปิดเครื่องนะครับ ทีนี้เราก็ใช้ ขูดนะครับ ดูครับง่ายครับช่วยลดเวลาในการปอกเปลือกอ้อยเยอะ เสร็จแล้วครับท่อนหนึ่งนะครับ ดูอ้อยลำเล็กกันเป็นไงนะครับอันนี้ลำเล็กเดียวนะครับ ได้ไหม เรียบร้อย นะครับปอกง่ายๆนะครับ